พากันเอาเรือลงน้ำเอาเรือล่องน้ำแล้วบวปิดหูบวขันน็อดปิดหูบวขันจุกปิดหูเงินไหลแค่ตัวพอหลววผ้า,ากันจมนมจ้ำตายเอาขึ้นมหม่เอาเรือขึ้นมหม่เอาอันอันปล่อยน้ำออกให้หมดจากท้องเลือแล้วค่อยเสียนปิดจุกไว้แล้วเอาลงไปใหม่ัวมักย่องขีเรื่ม เข้านางถาปล่อยแห่น้ำไหลออกอยู่นี่เกือบเคืองซุโมงเลวเด้คิดบังดูวันหน้ามันสิไหลเป็นไดอยู่ในทองเลือกเอาลงกันยากเอาขึ้นกันยากยังขี่ลืมอีกนึดไลไรของสำคัญแบบนี้เรื่มได้จังไหนเพื่อคอยเข้าผู้ยิ่งกับบ่คอยหูเรื่องแบบนี้เนาะปลอยให้ปัวเฮ็ดผู้เดียวไป ก็ไว้ใจในทุกขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องมากำกับมาเบิ่งเองที่เกา้ามันกับปลอดผู้ยิ่งที่เกา้าต้องมาซอยเบิง่งรายละเอียดเอาเอาไหมลองเบิ่งไหมสิหลอดะบะ่บันีนย ไปแล้วไปแล้วร้อยองลององลองไปละหว,วังว่าสิผพานไปด้วยดีสีบลืมยังอีกเด้อเท้า